True Money Wallet สแกนบัตรประชาชนไม่ได้ ทำแบบนี้ได้ชัวร์ มีเพื่อนพี่น้องมาถามผมในคลิปล่าสุดที่ผมปล่อยไปเกี่ยวกับการสมัคร True Money Wallet นะฮะ มีมาถามเยอะแยะมากมายโดยคำถามนี้ก็คือสแกนบัตรประชาชนไม่ได้เลย สแกนแล้วก็เด้งออกหรือมันมีปัญหาสแกนแล้วนิ่งนะฮะ ทำแบบคลิปนี้คุณจะแก้อย่างได้ได้อย่างแน่นอนครับ เดี๋ยวจะไปดูกันทีละขั้นทีละตอนนะ วันนี้เนี่ยผมมีวิธี ห้า วิธีที่ให้คุณไปปรับแก้ ถ้าคุณปรับแก้ทำห้าวิธีนี้แล้ว คุณจะสามารถสแกนบัตรประชาชนได้อย่างแน่นอนเลยฮะ เรามาดูกันทีละวิธีกันเลยนะครับ มาเลยฮะ วิธีที่หนึ่งนะฮะ ก็คือนี่ครับหน้าตาบัตรประชาชนของคุณจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ สิ่งสำคัญนะฮะ เดี๋ยวผมจะโชว์ไว้ทีละจุดนะฮะ วางบัตรประชาชนบนพื้นโล่งๆครับ อันนี้วิธีแรกนะ วิธีแรกคือ สมมุติว่านี่บัตรประชาชนของคุณใช่ไหมครับ นี่เนี่ยนะ นี่บัตรประชาชนของคุณใช่ไหมครับ อืม คำว่าพื้นที่โล่งๆหมายความว่าบัตรประชาชนของคุณต้องมีพื้นหลังแบบเนี้ย ที่คือตัวอย่างที่ดีเลย นี่คือพื้นหลัง สมมุติว่านี่คือพื้นหลังนะเนี่ย ตรงนี้คือพื้นหลังนะ อันนี้คือมือถือของคุณที่จะถือ เดี๋ยวขออภัยนะ สมมติว่านี้มือถือของคุณ ที่จะยิงสแกนนะครับ ให้เป็นมือถือหน่อยแล้วกันอ่ะ เขียนนี้มือถือที่ยิงสแกนนะฮะ ทีนี้ตรงนี้ครับ พื้นหลังที่คุณใช้เนี่ยจะต้องเป็นอย่างเงี้ย ต้องเป็นสีขาวหรือถ้าเป็นหรือเป็นพื้นที่โล่งๆ สีโทนเดียวดีที่สุดครับ ไม่ขาว จะแดงมันก็ยังไงอยู่ เดี๋ยวแดงสีมันจะรบกวน ทำยังไงก็ได้ให้มันสีที่มันทำให้บัตรประชาชนของคุณเด่นนะครับ สีไหนที่ไม่ทำให้บัตรประชาชนของคุณเด่น คุณอย่าใช้สีนั้น มันจะทำให้ระบบการสแกนเนี่ยมันเพี้ยน ไปใช้สีแบบเข้มๆอะไรเงี้ยไม่ได้นะ เอาสีที่มันอ่อนๆ ที่มัน สีที่มันอ่อนๆนะครับ จริงๆสีถ้าสีดำบางที่ก็อาจจะได้ แต่ก็ต้องลองดูครับ แต่ที่ผมเนี่ยที่คุณเห็นพื้นหลังสีขาวไหม เห็นไหมครับที่ผมทำ อันนี้คือพื้นหลังสีขาวเห็นชัดมากเห็นไหมครับ ถ้าคุณใช้พื้นหลังสีขาวเป็นไปได้ ถ้ามีพื้นหลังสีขาวก็ใช้ ถ้าไม่งั้นก็อ่อนขึ้นมาหน่อยก็เป็นเทาก็ได้นะฮะ คือเอาพื้นหลังให้มันสีเดียวฮะ ง่ายๆเลย ไปแก้ตามนี้บางท่านแก้ตามนี้ปุ๊บหายเลยนะ ได้เลยสแกนได้ทันทีเลยครับ ลองดูนะครับ อันนี้วิธีที่หนึ่ง วางบัตรประชาชนบนพื้นหลังโล่งๆ เป็นสีเดียวยิ่งดี หรือโล่งๆเลยนะฮะ บางท่านเป็นพื้นหินอ่อน ที่บ้านก็วางตรงหินอ่อนที่บ้านก็ได้นะครับ บางท่านวางที่โต๊ะทำงานเป็นโต๊ะไม้ก็ลองวางตรงนั้นก็ได้เช่นกันครับ หรือว่าจะหากระดาษ เอ สี่ มาแผ่นหนึ่ง เป็น เอ สี่ หน้าขาวทั้งหน้าแล้ววางไว้วางไว้นะฮะ อันนี้ก็ได้เหมือนกันครับ ลองดูที่ท่านสะดวกแล้วกันนะครับ เอามาดูครับ อันนี้คือวิธีที่หนึ่งบัตรประชาชนบนพื้นหลังโล่งๆมีสีเดียวยิ่งดีนะฮะ สีเดียวยิ่งดี ต่อไปมาข้อสองครับ ข้อที่สองคือวางบัตรประชาชนบนที่ที่มีแสงสว่างพอดีพอดีไม่สว่างเกินไป ตรงนี้บางท่านก็มีความผิดพลาดได้นะ เพราะการบังบัตรประชาชนเนี่ย บางท่านเปิดผ้าม่านนะฮะ เปิดอะไรนู่นนี่ในห้องหรือที่ทำงาน แล้วมันจ้ามากนะฮะ จ้าเรียกว่าแสงมันเหมือนแสงอาทิตย์ตอนที่สายๆอะฮะ ช่วงประมาณเที่ยงๆบ่ายๆอย่างเงี้ย แสงกำลังแรงๆอย่างนั้นอ่ะ แล้วมันจ่อมาที่บัตรประชาชนของคุณ อย่างนั้นเวลาใช้โทรศัพท์สแกนมันจะไม่ค่อยเห็นรายละเอียดของบัตร มันจะแบบ คุณเคยถ่ายรูปตอนที่แบบแสงจ้าๆมากไหมครับ มันแทบไม่เห็นหน้าคุณเลยใช่ไหม คุณต้องไปอยู่ในร่มแล้วก็ถ่าย มันถึงจะเห็นหน้าคุณ เหมือนกันครับ การสแกนบัตรประชาชนเหมือนกัน ถ้าคุณจ้าๆมาก มันจะไม่เห็นหน้าบัตรประชาชนของคุณอย่างชัดเจน ที่ระบบของ True Wallet เนี่ย มันก็สแกนไม่เห็น มันก็มีโอกาสนั่นได้ครับ แล้วทีนี้เนี่ยตรงนี้ อันนี้พูดไปคร่าวๆก่อนแล้วกันแถมเพิ่มเติมไปครับ ก็คือบัตรประชาชนของบางท่านเนี่ยมีการเลือนลางจางไปอะไรเงี้ย แนะนำนะฮะก็ ก็ควรจะหาที่ที่มืดๆหน่อย เพราะถ้ายิ่งจางเนี่ยเห็นไหมพอสว่างมากก็สแกนไม่ค่อยเห็นครับ ดังนั้นก็สแกนบัตรประชาชนไม่ผ่านสักที ต่อไปมาข้อที่สาม วางบัตรประชาชนของกรอบที่ระบบเอามาให้นะครับ กรอบที่ระบบเอามาให้เนี่ยจริงๆผมในระหว่างในคลิปที่สอนสมัคร True Money Wallet ปีล่าสุดนะฮะ ผมมีบอกเอาไว้แล้ว คุณสามารถไปดูคลิปนั้นได้เลยนะฮะ แต่อันนี้เดี๋ยวผมบอกคร่าวๆ การที่สแกนบัตรประชาชนเนี่ยเขาจะมีกรอบมาให้อ่าผมวาดให้ดู มันจะเป็นนี่พื้นที่หน้าอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วมันจะมีนี่คือเป็นนี่ แล้วก็จะมีรายละเอียดต่างๆของบัตรประชาชน จะมีกรอบอะไรต่างๆ เป็นรูปอะไรพวกนี้นะฮะ นี่ตาคุดอะไรรุ่นนี้ครับ ก็จะเป็นรูป คือหน้าที่ของคุณนะครับ คือวางบัตรประชาชนของคุณให้ตรงกรอบที่เขาให้มา ซึ่งผมมีสอนแล้วในคลิปนั้น คุณไปดูคลิปนั้นอีกทีหนึ่งได้ เดี๋ยวดูจบวิดีโอนี้จบ ดูหลังวิดีโอนี้จะมีคลิปนั้นแนะนำอยู่นะฮะ คุณสามารถไปดูได้เลยนะฮะ เป็นวิธีสมัคร True Wallet ล่าสุดเลย พาไปทำทุกขั้นตอนเลยครับ พาไปสแกนบัตรประชาชนหมดเลยนะฮะ แต่ทีนี้ครับ ก็คือคุณต้องวางให้ตรงกับกรอบที่เขาให้มาตรงนี้ ถ้ามันไม่ตรงเมื่อไหร่ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณจะสแกนไม่ได้สักทีนะฮะ ต้องตรงนะฮะ ตรงระบบของเขาและจะสแกนได้ครับ แล้วก็ต่อมาข้อที่สี่ครับ ถ้าสแกนบัตรประชาชนไม่ได้ครับ ให้ทำการปิดเปิดแอปใหม่ ตรงนี้เป็นวิธีที่เรียบง่ายมาก สมมุติว่าคุณทำทุกวิธีหมดแล้ว ยังไม่ได้นะฮะ คุณต้องปิดแอป True Wallet เปิดแอปใหม่ ไม่ถึงขั้นต้องลบแอปนะฮะ ไม่จำเป็นต้องลบแอป แล้วโหลดแอปใหม่มันไม่มีผลอะไร ต้องปิดแอป แล้วเปิดแอปใหม่ เพราะบางทีเนี่ยในระบบมีคนสมัครในเวลาที่นั้นๆน่ะเยอะนะฮะ ระบบอาจจะมีการรวนบ้างเป็นธรรมดาครับ ดังนั้นการปิดแอปแล้วเปิดใหม่จะทำให้คุณสามารถสแกนบัตรประชาชนได้อย่าง แน่นอนครับอ่าตรงนี้ข้อที่สี่นะฮะ แล้วก็ข้อที่ห้าครับก็คือถ้าไม่ได้อีก อันนี้ก็คือเผด็จศึกเลย ปิดเครื่องมือถือแล้วเปิดเครื่องมือถือใหม่ วิธีนี้อาจจะดูเรียบง่ายครับแต่ใช้ได้ผลอย่างแน่นอนคุณลองปิดเครื่องมือถือของคุณไป แล้วเปิดเครื่องมือถือของคุณใหม่ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ Apple ใช้วิธีการนี้ได้หมดเลยนะฮะโดยการปิดเครื่องแล้วเปิดเครื่องมือถือมาใหม่นะครับ ทีนี้ครับเดี๋ยวผมพูดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการสแกนบัตรประชาชนหน่อยนะฮะอันนี้คือ คือเนี่ยแหละครับเห็นคุณเห็นข้อมูลตรงนี้ไหมที่ผมบอกให้วางให้ตรงกรอบกรอบมันจะเป็นอย่างนี้ ฮะแล้วมันจะวางอย่างนี้ใช่ไหมครับ ถ้าคุณสังเกตดูครับตรงนี้ก็จะตรงกับตรงนี้ใช่ไหมครับตาคุดนี่ก็จะตรงกับด้านบนตรงนี้ แถบบาร์โค้ดนี่ ก็จะตรงกับตรงนี้นะฮะ คุณเห็นอะไรไหม นี่ก็เลขบัตรประจำตัวประชาชนเลยก็จะตรงกับด้านบนตรงนี้ นี่ก็ข้อมูลต่างๆคือทุกอย่างมันจะตรงกันในบัตรประชาชนหมดคุณ วางทุกอย่างเหล่านี้เนี่ย ให้ตรง ตรงเป๊ะยิ่งดีเลยครับเพราะว่าระบบการสแกนเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับจริงๆไม่ใช่เฉพาะด้านหน้านะเออแถมไปอีกอันหนึ่ง ด้านหลังด้วยนะครับด้านหลังบัตรประชาชนของคุณเนี่ยไม่ว่าจะเป็น บ้านหลังบางท่านทุกท่านแหละฮะจะเป็นเลขรุ่นใหม่หมดแล้วเป็นมีเลข ให้ด้านหลังครับเลขเลขหลังหลังบัตรประชาชนตรงนั้นก็ต้อง เอาให้ตรงนะถ้าทุกอย่างตรงหมดเขาก็จะกรอกข้อมูลให้คุณเรียบร้อยนะซึ่งผมบอกไว้ในคลิปนั้นแล้วนะฮะคุณไปดูได้เลยนะฮะ ก็เท่านี้เองครับไม่มีอะไรที่ ซับซ้อนและยุ่งยากครับ มาทวนกันอีกทีครับหนึ่งก็คือวางบัตรประชาชนบนพื้นหลังโล่งๆมีสีเดียวยิ่งดีสองคือวางบัตรประชาชนบนที่ที่มีแสงสว่างพอดีพอดีไม่สว่างมากเกินไปสาม วางบัตรประชาชนให้กงให้ตรงอยู่ในกรอบ ที่กำหนดให้ สี่ถ้าสแกนบัตรประชาชนไม่ได้ให้ทำการปิดแอปเปิดแอปใหม่ ห้าถ้าไม่ได้อีกให้ปิดเปิด เครื่องใหม่นะฮะ บางท่านอาจจะมีข้อสงสัยมากกว่านี้นะฮะหรือเป็นคำถามอะไรที่เกี่ยวกับการใช้งาน True Wallet พิมพ์บอกมาถามใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้นะฮะหรือว่าจะแอดไลน์ผมก็ได้กดชื่อที่นี้และแอดไลน์มาสอบถามก็ได้เช่นเดียวกันครับ ไม่ต้องเกรงใจกันนะครับมีคำถามอะไรถามมาตรงๆเลยผมพร้อมจะทำคลิปมาเพิ่มเติมให้ครับ และนี่ก็คือเรื่องราวสำคัญนะฮะถ้าคุณแก้ตามห้าข้อนี้นะฮะคุณจะสามารถทำการสแกนบัตรประชาชนของ True Money Wallet ได้อย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่ตามชมผมมาตลอดนะวันนี้ผมต้องไปแล้วครับ สวัสดีครับ